นี่มันชอบถามข่าวคู่นี้นะ
เป็นคู่ที่เขาใส่สบายที่สุดแล้วก็สูงที่สุด สวัสดีค่ะ โอ้ยทำไมผมมันต้องตั้งเป็นกระบังขนาดนี้เนี่ย ยังไม่มีคนเข้ามาเลย ถ้ายังไม่มีก็ กินของหวานไปก่อน
ขึ้นแล้ว แค่ภาพผม
หนึ่ง หนึ่งวิวนี่คือเพื่อนดูหรือเปล่า อืม เจ็ดคนแล้วค่ะ ตอนนี้ กำลังกินลูกตาลค่ะ ลูกตาลนมสด มะพร้าวอ่อนด้วย พีรยามาคนแรกเลย สวัสดีครับ พิมพ์พี่ เอ้ยไม่ใช่พิมรดา เดียนา ดีครับ ผู้บ่าวไทยบ้าน นี่คือชื่อ <laughs> ปอปอ สวย หมู หมูหรือมูไม่แน่ใจ สวัสดีครับ เพิ่งทำงานเสร็จค่ะ ก็เลยมาแวะทานข้าวก่อนกลับบ้าน นิชามนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ภาวินี มีใครกินข้าวเหมือนเดียบ้างไหมคะ กินเยอะมาก ร่วมโต๊ะ นี่คือผู้ร่วมโต๊ะนะคะ ของว่างคือเฉาก๊วย นี่ผู้ร่วมโต๊ะของเราก็คือกินหมดแล้ว
หมดเลยเหลือเท่าแกแหละ
มีอาหารที่กินไปก็จะมีหอยลายผัดพริกเผานะคะ แล้วก็มีเป็ด เป็ดหมดไปแล้ว และอันนี้ก็คือไส้ทอด อันนี้คืออะไรนะ
ผักบุ้ง เขาแบบเค็ม
ผัดผักบุ้งปะผัดปลาเค็ม
บุ้งปลาเค็ม
อ่าค่ะ อันนี้พวงมาลัยนะคะไม่ไม่ใช่ โอเค กินอีกแล้ว มีแต่คนบอกว่ากินอีกแล้ว ร้านเดิมหรือเปล่า ใช่ค่ะ ร้านทรงที่เคยมาไลฟ์ตอนครั้งหนึ่งอะนานแล้ว อ้ายมีคนบอกทรงแน่นอน มอชาบอกว่าทรงแน่นอน แสดงว่ามากินใช่ไหมอะถึงรู้
มอคค่าหรือเปล่าแก
ฮะ
มอคค่าหรือเปล่า
ไม่มอชา เนี่ย ชื่อมอชา มอเหมือนเดอะมอ
อ๋อนึกว่า M O T A
<laughs> ถ้าอย่างนั้นก็น่าน่าแจกอยู่นะแก เอาละ กินดึกจังเลย เลิกงานดึกค่ะ หน้ามัน ซับหน้าก่อน มาหวานมาก นี่อะไรเนี่ย น้องป่าน นี่เป็นฝาแฝดน้องเดียหรือเปล่า ตัวติดกันมาก เป็นฝาแฝดหรือเปล่า ตอบมาหน่อย
เปล่าค่ะ
<laughs> เมื่อกี้เพื่อนแอบมองบนใส่ค่ะ ตอนที่ไม่มีกล้อง ทานดึกมาก อาตอมบอกว่าทานดึกมากแล้วก็ทำหน้าตกใจมา ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะเป็นเรื่องปกติมาก อืม พี่โย อ่านถูกหรือเปล่าอ่ะ พี่โยกี้ <laughs> บอกว่าวันนี้ได้เซลฟี่กับพี่เดียด้วยสามลูก ฝากพี่ไปถ่ายให้ขอบคุณนะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ แวะไปเซ็นทรัลเวิลด์แต่ไม่เจออ่ะเสียดายอยู่ชั้นเจ็ดน่ะ งานชั้นเจ็ดเลยอะค่ะ แล้วก็ นิชามนฟาดเรียบเลยนะคะ หมายถึงอาหารใช่ไหม กันกันทีรา เป็นฝรั่งหรือจีนหืม หืม จากชื่อก็ไม่จีนเท่าไหร่นะ
วิญญาณเจ็บรูปพี่อ้ำมาหน่อย
นงนุชบอกว่าลูกตาลลอยแก้ว
อืม
พระวิวานอยู่ปีอะไรแล้วคะ อยู่ปีสี่แล้วค่ะ ปีสุดท้ายแล้วค่ะ
มีแค่นี้
ปีสี่แล้ว อืม
คือผู้ประกาศตอนกวด
เสร็จงานแล้วเหรอคะ เสร็จแล้วค่ะ มีคนบอกว่าเห็นเวลานี้แล้วหิวเลย อ่ะ หิวเลยใช่ไหมคะ
ร้านที่พี่อ้ำใส่เหรอคะวันนี้
ลูกตาล
ใช่เครื่องเพชรของร้านนั้น
เอามายั่วเอามายั่ว นายตัวมอกับน้องหมอ เอ้ย <laughs> อ่านผิด นายตัวมอกับน้องหมวย
ชื่อเหรอ
นี่คือชื่อ ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา อันนี้คือเขียน
รูปอะไรกันเนี่ย อ๋อวันนี้มีงานปาร์ตี้
อืม ดีใจมากวันนี้มาทัน ปภาวี เดียน่าสวยจังคิดถึงกฐินกับพี่ราม
ไม่
กฐินหัวเราะเปิดใจมาก แปลว่าอะไรอะคะ เป็นสิริ มีคนบอกว่าป่านน่ารัก ธนัฐถากุล อยากเจอพี่เดียที่มอจังเลย โอ๊ยมามอทุกวันเลยค่ะ เรียนทุกวัน ได้เจอแน่นอนมนสี่ วิไลวันห้า ห้ายาวมาก อ้าว เห็นไหม ตุ้มมี่บอกว่าสังคมก้มหน้า
ไม่ก้มเลยเนี่ยเงยหน้าเล่น
เพื่อนบอกว่าเงยหน้าอยู่ค่ะ กินดึกแต่ทำไมไม่อ้วนเลย เพราะว่า <laughs> ไม่มีเวลาได้กินค่ะ
ว่าอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
คนอ้วนอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ คนอ้วนนี่กินตลอดเวลา
กินตลอดเวลาเลยเขากินพร้อมแกนั่นแหละ
โอ้โห โอ้
เกลี้ยงค่ะ
ยค่ะนี่คนเต็มถ้วยแต่นี่หมดไปแล้ว เราต้องยอมเขาจริงๆค่ะ นี่เป็นวันของเขา
นี่แกเปลี่ยนกล้องหรือยัง
เปลี่ยนแล้ว นี่ค่ะ มีคนถามว่ากินลูกตาลลอยแก้วอีกเปล่าคะ ใช่ค่ะของโปรด กินลูกตาลลอยแก้วอีกแล้ว ลูกตาลนมสดด้วยค่ะ อันนี้ ราวิวัน อ่ะ ถามอีกรอบหนึ่งเหรอ อยู่ปีไหนคะ ปีสี่ค่ะ ไลฟ์กับน้องกับแฝดน้องบ้าง เพราะเห็นรักกันดีชอบชอบ เขาอยู่มอกรุงเทพมาสิคะ อีกคนหนึ่งไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ ทุวดารา อยากเจอน้องเดียบ้างจัง วันที่แปดมาเลยค่ะ อุดรค่ะ ลูกตาลนมสดได้กินแล้วสินะคะ ใช่เนี่ย ดีใจมากเนี่ย อร่อย กินแล้วชื่นใจ โอ้ย หนูมาทันครั้งแรก หลับกันหมดแล้วแน่เลยอ่ะ ไลฟ์ดึกคนหลับแล้ว ใกล้จบแล้ว ทานข้าวดึกจังเลยค่ะ หิวเลยระวังอ้วนแน่ เดียน่าน่ารัก หมูเดียน้อย บัวลอยเผือกก็อร่อยนะคะ เออ ยังไม่เคยกินเลยบัวลอยเผือก ติ่งทางไกลอยู่อยู่ญี่ปุ่นดูละครไทย ขอบคุณมากค่ะ ทำให้หนูหิวข้าวเลยกำลังจะนอนเลยไม่นอนละอ้าว <laughs> มีคนบอกว่าร้องเพลงมั่งสิอยากฟัง ร้องไม่เพราะอ่ะ ไม่กล้าร้องอาย คิดถึงดอวอไหมครับ ดอวอคืออะไร ถูกต้อง ไม่รู้รู้ถามอย่างนั้นอ่ะ ทดสอบความสามารถของเด็กอุดรนะคะ นี่เด็กอุดรนะเนี่ย เด็กอุดรพิษ
แกเขาอ้วนมากเลยเมื่อกี้
อ่านชื่อถูก โอ เอ็ม จี อ่านถูกสิคะ ชื่อก็อ่าน โอเคนะ อ่าน อ่านถูก อ่านถูก ทุกวันนี้ยังดูกระถินกับพี่รามย้อนหลังอยู่เลย ดีใจอ่ะ ยังมีคนมาเขียนบอกว่าเขาอ่านชื่อผิด ชื่อตั้มนะ ไม่ตุ้ม <laughs> ขอโทษนะ ตั้ม ตั้มมี่
เดี๋ยวที่คนที่พูดคนที่ชื่อโมชาจะออกมา
อ่านถูกแล้ว มอชา
ไป
มอชา
หนูอยากไปมากเลย
ที่ไม่อ้วนเพราะว่าเพื่อนแย่งกินป่ะ <laughs> ปานปาน ที่ไม่อ้วนเพราะว่าเพื่อนแย่งกินหรือเปล่า
ไม่ได้แย่งเลยค่ะ
ไม่ได้แย่งเลยมันกินช้าเอง คนช้าก็ต้องแพ้ไป
อยากไปมากเลยอ่ะ
รอ เมื่อไหร่จะมาเชียงใหม่บ้างนั่นน่ะสิคะอยากไปนะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปเลยอ่ะ
ไม่แต่ที่ต่างจังหวัดมันแบบ บัตรมันไม่มีใครมัดแล้วอ่ะเขากำลังด่า
ถ่ายละครก็
ทำไมไม่มีใครมัดอ่ะปกติมันจะต้องมีมัดแต่มันไม่มีใครมัดมีแค่แบบคนตัว
ไม่ได้ไปถ่ายที่เชียงใหม่แล้วอ่ะ ชอบกินส้มตำไหมคะชอบกินค่ะชอบกินตำไทยแต่ว่าไม่กินเผ็ดเท่านั้นเองก็ไม่ใส่พริก
เขากำลังแบบคอมเมนต์ด่ากันอยู่แบบไม่มีใครใครเอาเข้ามา ไม่ใช่พี่ปื้มไม่ใช่โฟนวันเป็นแบบอะไรไอมี่อะไรสักอย่างของที่รู้จักอ่ะ
เออเออเออ
เป็นที่เขาคุยกันมากกว่า
ใช่เขาไม่ให้ไฮทัชอะแต่ว่าคนคนที่มาล่าสุดอะก็ให้ไฮทัชนะ
เพื่อนยุ้ยสุนิสาใช่เปล่าใช่ค่ะเพื่อนยุ้ยค่ะ
ไอ้ฮัมจูยอกอะ คนนี้ไม่ให้ไฮทัชงงมากเลยจุงกี่มายังได้ไฮทัชเลย
อืม
ต้องรอดูเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า
อุ้ยอยากกินอ่ะ
เมาส์พี่คิม
อืมอยาก
หน่อยค่ะ อืมไม่เมาส์พี่คิมเหรอ
อ๋ออยู่เชียงใหม่แน่
ไม่มีอะไรจะเมาส์อ่ะ น่ารัก
ร้านของ
น่ารักสิ่งเล็กๆกินเก่งๆ
น้ำพริกหนุ่ม
<laughs> ขี้อ้อน
พี่กบนี่ทำไมแกชอบ
หรือเปล่า
ผู้ชายเนาะ
น่ารักค่ะพี่คิมน่ารักมาก คิดถึง
ทำไมถ้า
มาทันไลฟ์แล้ว
มามาทำไมไม่
คุณน้องเจอนาราบ้างไหมไม่เจอเลยอะค่ะ
เขาเขาบอกว่าเขาเล่นเรื่องนี้เขาลดน้ำหนักลงไปตั้งหลายโล
ยังไม่เจอนารามเลย เกาหลีเที่ยงคืนแล้วนะเดน่ากำลังทานข้าวอยู่เลย
ซีรีส์เนี่ยใช่ เขาลดน้ำหนัก
เอาจริงๆถ้าเกิดว่า
ห้าโล
ไปอุดรใส่จิ้นให้ดูบ้างนะคะ
ถ้าเกิดไม่เล่นเรื่องนี้ถ้า
ได้ค่ะ
ก็ไม่หล่อนะ
ใช่
แต่พอเรื่องนี้บทอะไรมันออกบทมัน
เรื่องเนี้ยเขา
โอ้ย
เด่น
ใช่บุกเด่นี
ทันสักท ผู้งามคักเนาะสาวนาค่ะบ้านเรา
แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเป็นหนังจีนมาแล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่เป็นหนังจีนมันเมื่อ
ไล่ไปกินไป
มัน
ก่อนอ่ะมันเป็นการ์ตูนมันเป็นการ์ตูนแล้วของจีนเอามาทำ
แล้วแล้วคนแล้วแล้วคนที่เล่นเป็นองค์ชายเนี่ยที่เล่นอยู่เนี่ยเขาจะเขาจะได้แบบเขาจะฆ่าพี่น้องจริงไหม
<laughs> มีคนบอกว่าเพิ่งรู้ตัวว่าชอบดูเดียน่าไลฟ์ สมัครเป็นเอฟ ซี เลย
ไม่รู้ว่าพี่ไม่อ่าน
Goody Moss
ต้องไปดูภาคจีนอ่ะต้องไป search หา
อะไรเจอ
ภาคจีน
เพราะว่า ของจีนอ่ะองค์ชายสี่
หมู อ่านว่าอะไรอ่ะ
เอ๊ะหรือองค์ชายแปดบทมัน
หมูแต้วเหรอ
ใช่แปด
จะไม่เด่นเท่าของเกาหลีเกาหลีอ่ะจะเขียนบทองค์ชายแปดเด่น
กว่าจะได้เจอ ทำไมยิ้มน่ารักจัง
เด่น
เด่นยิ่งขึ้นมา
เข้าเท่ากันเลย
จริงเหรอคะ
แต่อันนั้นน่าจะเรียบเรียบของจีนอาจจะเรียบเรียบ
เดียชอบอ่านชื่อผิด <laughs> ขอโทษ ผิดไปแล้ว อร่อยเปล่า อร่อย ชื่ออะไรนะตั้มไม่ตุ้มนะ โอเค อ่านถูกแล้ว ตั้มมี่บอกว่าโอเค อ่านชื่อเขาถูกแล้ว โอเค ตั้มมี่
โอ้ย
ไม่ตุ้ม
ธีมโรงแรม
พี่ก็ไม่อ่านหนูเขียนเสียใจ อ้าวอ้าวอ้าว อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอีกแล้ว ลู่ยาวลู่ยาวเหรอ
คุยคุยกับเขาด้วย งานปาร์ตี้ที่พี่อ้ำไปอ่ะ
อ่านผิดอย่าอย่าโกรธนะ ลู่ยาวหวังเหรอ
อ๋อพี่เพิ่งรู้
นี่คือชื่อจีนปะคะ
ธีมโรงแรม
ป่านป่านอันนี้ อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
งานวันเกิดใครอะคะของพี่ชาย
ป่านนี่อ่านว่าอะไรอ่ะลู่ยาว
ไหน พี่ชาย birthday ไม่รู้อ่ะหวังอะไรไม่รู้อ่ะหวังหวัง
ลู่ยาวอะ
ลู่เยาหวัง
พิมพ์มาเลยดีกว่าว่าชื่ออะไรนะ อ่านยากเหลือเกิน
โอ้ยธีมโรงแรม
อยากดูเจมมากับเดียน่าอีกเร็วๆค่ะ
เจ้าหญิงชุดไทยเลยเหรอเนี่ย
เดียนั่งโต๊ะริมทางเข้าจอดรถบ่อยนะ ตรงนี้มันมุมแบบกำลังดีไงคะ พี่เดียน่าทำไมปกตินอนกี่ทุ่มอย่านอนดึกนะ นอนประมาณเที่ยงคืนอะ บางวันก็นอนเร็วค่ะแล้วแต่วัน อ่านเม้นหนูหน่อย จุ๊บแจง อ่านแล้วค่ะ อืม อีกสักถ้วยไหม พอแล้ว แซบบอ แซบหลาย ชุติมันฮะ ชุติมันอ่ะถูกแล้วมั้ง สุนิสาส่งหัวใจมาให้เรา วันที่แปดเจอกันที่อุดรนะคะ กระต่ายเจอกันนะคะ เคยเจอพี่เดียครั้งหนึ่งเมื่อนานมาก อยากเข้าไปถ่ายรูปแต่ไม่กล้า ทำไมล่ะ ถ่ายได้นะ หน้าตาดุใช่ไหม แต่จริงๆแล้วใจดีนะ อืม ไลฟ์ไปกินไปคราวหน้าไลฟ์ไม่กินไม่ได้แล้วนะ เป็นเอกลักษณ์ <laughs> มันก็ดูมีอะไรทำดีไงคะ จบแล้วต่อโทรเลยไหม น่าจะพักก่อนนะ ยิ้มจริงแล้วจะละลาย ชอบเวลาเธอไลฟ์ ฟาดเรียบเลยนะครับ นี่คืออาหารใช่ไหม
ก็ไปดูหน่อยดินี่ใคร
มีละครคู่เจมมาใช่ไหมอีก็ มีทับทามมาค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คิดว่าน่าจะน่าจะเป็นแบบนั้น
เพลงอะไรอ่ะ
ดึกแล้วทำไมยังไม่นอน อย่านอนดึกนะ ยังไม่อาบน้ำเลยนะ <laughs> ยังนอนไม่ได้นะ แล้วก็
ไม่รู้อ่ะ
อร่อยเป้าคะหูขนตา
โอ้ ยไอ้
เออ ติดขนตาไง
ไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นเอเอสอ่ะ ไต้ฝุ่น
นี่ มะพร้าวอันสุดท้ายแล้ว พัสสุดา พี่เดียน่าอ่านเม้นหนูบ้างสิคะอ่านแล้วนะ ช่องสามซื้อนิยายเรื่องหนึ่งที่พี่เขียนไปทำละคร อืม อยากได้เดียน่าเป็นนางเอกจังค่ะ แต่คงยากมากที่จะโชคดีขนาดนั้น โอ้ย เป็นเกียรติมากกว่าค่ะ เขียนเก่งจังเลยอ่ะ สามารถเขียนเป็นนิยายได้ทั้งเรื่องเลยเนี่ย นับถือมากๆเลยค่ะ ทูวดารา กุญชนกคิดถึงสามีกีตาที่พี่เดีย ที่พี่เดียอะค่ะ อยากมีภาคสอง สงสารน้องต้องอ่านชื่อทุกคน ป่านเป็นเลขาส่วนตัวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ รังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ มาสา คิดถึงจัง ฮัลโหล เมื่อคืน มื้อนี้ใครหิวเนี่ย พี่ปุ้ยถามว่ามื้อนี้ใครหิว พี่ปุ้ยที่เจอวันนี้
หิวทุกคนค่ะ
หิวทุกคนค่ะ สังคมก้มหน้านะคะ เฮ้ย เปล่า
อุ้ยอุ้ย ที่ทำทำ
เออ
จะถามเรื่อง
พี่เดียระวังยุงกัด นะครับ กินตลอดเลย ปกติชอบทานอะไรเป็นพิเศษคะ ทานได้ค่ะ แต่ว่าไม่ทานเผ็ดแค่นั้นเอง อร่อยไหมครับน้องเดียอร่อยกระถินคะทักทักทักระวังติดคออีกนะไลฟ์นานๆนะบีโป้หมอก้อยสวยมากชอบคิ้วอ่าชอบคิ้วอีกละ
วันนี้คิ้วสวย
วันนี้คิ้วสวยใช่ไหม ชอบรอยยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ขนาดกินยังสวยโอ้ อยากกินเอ้ยไม่ใช่กินเยอะๆนะคะ จะได้อ้วนๆกินอยู่ไหนคะเนี่ยร้านทรงค่ะบางหิน อยากเจอตัวจริงหิวเลยอ่ะไม่แบ่งเลยนะฟันสวยจังมาทานครั้งแรกดูกี่ทีก็หิวตามทุกทีมาทานด้วยเย่ๆชอบเสียงตอนร้องเพลง หิวเลยร้องไห้แรงเบย โอ้โอ อ่ะเดี๋ยวเลื่อนๆดูนะ ว่ามีอันใหม่ๆมาหรือเปล่า โอ้ยป่านน่ารักนะคะ เสียงน่ารักดีค่ะ ป่านยิ้มอ่อนค่ะ เมื่อวานสอบเป็นไงบ้างยากเปล่าก็ยากอยู่นะคะ แต่ก็พอทำได้ ก็โอเค น่าจะผ่าน มิชามนทำวิจัยยากไหมคะ ยากค่ะ นี่ยังทำกันอยู่เลยนะ ต้องส่งวันพุธหน้าแล้วอะค่ะ หลงรักเดียน่าแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ หน้าผากยังเรืองแสงเหมือนเดิมครับ นี่คำชมหรือเปล่า ชอบคิ้วมากอยากได้อ่ะ <laughs> สักเลยค่ะหกมิติ ได้แบบนี้แน่ นี่ก็เขียนเอาค่ะ ปัดบ้าง แต่ว่าด้วยความที่คิ้วเข้มอยู่แล้วไงคะ มันก็เลยมี พี่เดียพรุ่งนี้หนูสอบแล้วอวยพรให้หน่อยนะคะ ก็ขอให้น้องขนมจีบ อ่านหนังสือ ที่อ่านอ่ะ ขอให้ออกตรงกับที่อ่านเลยนะคะ แล้วก็ มีสมาธิในการทำข้อสอบ เจออะไรก็ขอให้ตอบได้ทุกข้อแล้วกันนะคะ สู้ๆค่ะ น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ร้านนี้เนาะ พักผ่อนบ้างนะคะ หมอบทหมอก้อยคุณน้องกระถินชอบมากๆเลยจ้า เอ้า น้องเดียน่าไม่ได้ทำศัลยกรรมจริงๆหรอครับทำไมดูน่ารักจัง ไม่ทำจริงค่ะ เนี่ย จมูกก็ไม่โด่งขนาดนั้นนะ ดูหน้าก็ไม่ได้ทำนะ แต่รูปที่เห็นอาจจะต่างกันมากค่ะ โตขึ้นก็ต้องมีพัฒนาการบ้าง ยืนยันว่าไม่ได้ทำค่ะ เป็นคำถามที่คนสงสัยกันเยอะเนาะคำถามนี้ แต่เข้าใจแหละ มันก็คงเป็นเรื่องปกติ ขอบคุณครับที่อ่านเม้นต์มีกำลังใจให้ทุกผลงาน ไลฟ์ได้แบบธรรมชาติมาก ทางร้านอาจจะให้กินฟรี เออ นั่นน่ะสิเนาะไม่เคยได้กินฟรีเลย เขาไม่สนใจหรอกร้านนี้ขายดี กินฟรีเปล่า ไม่ได้กินฟรี จะมีละคร อีกไหม มี มีค่ะ มี มี ไปแล้วนะ พี่เดียมีเรียนไหมคะพรุ่งนี้ไม่มีค่ะ บอกว่าบีบจมูกให้ดูหน่อย อ่ะ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
เอายังไงดี เนี่ยไม่มีกระดูกเลยตรงเนี้ย
อะไรนะ
ไปละบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย